สวัสดีค่ะ ต้นน้ำค่ะ ต้นน้ำตรีปัญจศิลป์
อิคคิวครับ กันตพัฒน์กลิ่นหอม
ในวันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม ในกิจกรรมครอบครัวดาราสมุทรเดินเพื่อสุขภาพการกุศล ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตกล่าวถึงประวัติและวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมให้ทราบกันก่อนนะครับริเริ่มมาจากคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนดาราสมุทรเริ่มจัดกิจกรรมครั้งแรกตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยครั้งนี้จัดมาเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ และทุกครั้งที่จัดกิจกรรมก็จะได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรสนับสนุน นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนมาตลอดทุกปี เนื่องจากต้องการหารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จัดตั้งกองทุน และสมทบเข้ากองทุนครูเกษียณทุกปี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูที่เกษียณอายุ เนื่องจากครูโรงเรียนเอกชน เมื่อเกษียณอายุงานแล้ว จะไม่มีสวัสดิการ จึงเป็นบ่อเกิดของกิจกรรมในครั้งนี้ครับ วัตถุประสงค์หลักของงานในครั้งนี้นะครับ คือ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการสถาปนาโรงเรียนในโอกาสครบรอบ แปดสิบหก ปีครับ สอง เพื่อให้ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และศิษย์เก่าได้แสดงออกถึงจิตกตัญญูต่อสถาบันครับ สาม เพื่อจัดหาทุนสนับสนุนกองทุนครูเกษียณ เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครูผู้ทรงคุณวุฒิของโรงเรียนครับ สี่ เพื่อจัดหาทุนสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนและครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนครับ ห้า เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนในการบริหารแบบมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับ หก เพื่อประชาสัมพันธ์กิจการของสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนดาราสมุทรให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนได้รับทราบครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในบริเวณงานกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เช้ามากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเช้าขนาดไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมีนักเรียนและผู้ปกครองครอบครัวดาราสมุทรที่ทยอยกันเข้ามาลงทะเบียนภายในงานกันแล้วค่ะ และคณะครูก็เตรียมความพร้อมรอต้อนรับนักเรียนทุกคนกันแล้วนะคะ ซึ่งในการลงทะเบียนในปีนี้เนี่ย เราจะใช้ระบบสแกน คิว อาร์ Code ในการลงทะเบียนเข้างานค่ะ เพื่อลดความแออัด แล้วก็เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการลงทะเบียนค่ะ
ใช่แล้วครับ งั้นตอนนี้เราไปดูที่จุดลงทะเบียนกันเลยครับ ไปกันเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของพิธีเปิดงานกันแล้วค่ะ
กำหนดการเป็นยังไงบ้างครับต้นน้ำ
เริ่มจากประธานจัดงาน นายสมชัยพันนุช นายกสมาคมผู้ปกครองและครูกล่าวรายงาน โดยวันนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติจากนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานค่ะ และยังได้รับเกียรติจากประธานร่วมตัดริบบิ้นอีกสี่ท่าน ได้แก่บาทหลวงยอดเสนารักษ์ อุปสังฆราชสังฆมณฑลจันทบุรี บาทหลวงชาติชายพงศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมชัยพันนุช นายกสมาคมผู้ปกครองและครู และนายฉัตรชัยทิมกระจ่าง นายกสมาคมศิษย์เก่า นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชา และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ รวมไปถึงผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ร่วมเปิดงานอีกด้วยค่ะ
เมื่อประธานตัดริบบิ้นส่งสัญญาณเปิดงานแล้วนะครับ วงดุริยางค์ที่รอรับประธานหน้าอาคาร สี่สิบ ปี เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ และขบวนก็จะเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้เป็นระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตร รอบเมืองศรีราชากันเลยทีเดียวครับ
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการสถาปนาโรงเรียนในโอกาสครบรอบ หก แปดสิบหก ปี สอง เพื่อให้ผู้ปกครองคุณครู นักเรียนและศิษย์เก่า ได้แสดงออกถึงจิตกตัญญูต่อสถาบัน สาม เพื่อจัดหาทุนสมทบกองทุนคุณครูเกษียณอายุ ซึ่งจะเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คุณครูผู้ทรงคุณวุฒิของโรงเรียน สี่ เพื่อจัดหาทุนสนับสนุน กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพนักเรียน คุณครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน ห้า เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน ในการบริหารแบบมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง หก เพื่อประชาสัมพันธ์กิจการของสมาคมผู้ปกครองและครู
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานใน โอกาส เดินวิ่งกิจกรรมครอบครัวดาราสมุทร เดินเพื่อการกุศลครั้งนี้ ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ กิจกรรมในวันนี้เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือในการจัดการศึกษาระหว่างโรงเรียนบ้านและชุมชน อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน การเดินออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ ลงทุนน้อย ได้ประโยชน์สูงครับ และในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราได้มีการผ่อนผ่อนคลายเรื่องมาตรการป้องกันโควิดแล้วนะครับทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรม ซึ่งเป็น สิ่งที่แสดงความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างครอบครัวครูและชุมชนในครั้งนี้ บัดนี้คงได้เวลาสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเองและคณะก็จะร่วมในกิจกรรม และขออนุญาตเป็นตัวแทนพวกเราเปิดกิจกรรมครอบครัวดาราสมุทร เดินเพื่อสุขภาพครั้งที่ สิบสี่ ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าตลอดระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตรที่เราจะเดินทางกันนี้ ทางโรงเรียนดาราสมุทรก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านความปลอดภัยต่างๆ ตลอดเส้นทางค่ะ โดยมีกำลังตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรศรีราชา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อปพร จากเทศบาลเมืองศรีราชา และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียน จะคอยดูแลความปลอดภัยเรื่องสถานที่จอดรถ และดูแลเส้นทางการเดินอีกด้วยค่ะ และยังมีจุดให้บริการน้ำที่มีให้บริการถึง สี่ จุด บริเวณจุดบริการน้ำหน้าโรงยิมเกาะลอย จุดบริการน้ำหน้าศูนย์นักเรียน จุดบริการน้ำหน้าสถานีตำรวจภูธรศรีราชา และบริเวณหลังถ้ำแม่พระภายในโรงเรียนค่ะ รวมถึงมีรถ ambulance พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา และโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ที่จะคอยให้บริการผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านอีกด้วยค่ะ
ในตอนนี้นะคะขบวนผู้เข้าร่วมงานก็ได้ทยอยกันกลับเข้ามาในบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความรู้สึกของผู้เข้าร่วมงานกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
วันนี้มาร่วมงานสนุกมากเลยค่ะ เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่พาน้องเข้าร่วมงานกับโรงเรียน คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะสำหรับที่จะแบบว่าเออสร้างสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและก็โรงเรียนค่ะ
วันนี้สนุกมากและตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมที่ที่ที่ทำวันนี้นะก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้มาร่วมกิจกรรมกับครอบครัวนะครับก็ได้เดินได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ แล้วก็การดูแลเรื่องพวกจราจรหรือว่าเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมาก
เพราะกิจกรรมนี้ก็เป็นการทำให้เราได้มีเวลาใช้กับครอบครัวมากขึ้น การได้เดินด้วยการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราที่แข็งแรงมากขึ้นครับ
ความรู้สึกที่ได้มาเอ่อ Walk Rally ปีนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า สุขภาพดีมากเลยครับ เป็นการเหมือนออกกำลังกายทางอ้อมครับผม จากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ ก็ได้มาออกกำลังกายครับผม
เป็นปีแรกที่ได้
เป็นปีแรกที่ได้มาครับ
ได้มา
ก็ ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกทุกปีทุกปีเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่าสารสัมพันธ์สำหรับครอบครัวนะคะ ให้พ่อแม่ลูกแล้วก็เพื่อนๆของผู้ปกครองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เจอกันได้พบปะกันนะคะ
ชอบไหมลูก
ชอบไหม
ชอบ
ชอบครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพรัตน์ชัยยายงนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็ทำหน้าที่ครูนี้มาเป็นจำนวน สามสิบเก้า ปีนะครับ ในปีหน้าก็ ก็จะครบวาระเกษียณนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดถึง สมาคมผู้ปกครองและครูนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรม เดินเพื่อสุขภาพการกุศลครั้งที่ สิบสี่ นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อนักเรียนนะครับจะได้มีทักษะหรือว่ามี กิจกรรมที่ทางสมาคมได้ สนับสนุนนะครับ ส่วนหนึ่งก็นำเงินสะสมเข้ากองทุนครูเกษียณนะครับ ซึ่งคุณครูที่ เกษียณไปแล้วก็จะได้รับในส่วนนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับ กิจกรรมเช่นนี้ก็คงจะ มีต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณทางสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนดาราสมุทรนะครับ โดยนายสมชายพันนุชนะครับ นายกสมาคมที่ได้ จัดกิจกรรมนี้แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับ คุณครูเกษียณนะครับ ก็ผมในนาม ตัวแทนก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ
หลังจากผมได้เข้าไปเป็นกรรมการสมาคมครูและผู้ปกครอง ตอนนั้น Walk Rally ก็แข่งไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อผมเข้าไปเนี่ยก็เริ่มมีการแข่งครั้งที่สอง ผมในฐานะกรรมการก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็ได้ออกแบบคูปองออกแบบเอกสารที่เกี่ยวกับ Walk Rally ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับ งาน Walk Rally ตลอดมานะครับ จนถึงปัจจุบัน Walk Rally ดาราสมุทรเนี่ยผมเห็นว่ามันมีประโยชน์กับทุกฝ่ายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนครูหรือตัวโรงเรียนเองหรือสังคมเองนะครับและกิจกรรมพวกนี้มันน่าสนใจแล้วก็ตรงกับ นโยบายของศูนย์นักเรียนที่ต้องการคืนกำไรให้สังคม ต้องการมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงเรียนนะฮะกลุ่มนักศึกษากลุ่มกิจกรรมอื่นๆนะครับเราก็สนับสนุนมาตลอด โดยเฉพาะของโรงเรียนดาราสมุทรเนี่ยซึ่งผมเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ ยินดี นะครับ เมื่อว่ามีการร้องขอมาหรือหรือต้องการ การสนับสนุนใดๆเนี่ยทางทางผมหรือศูนย์นักเรียนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจที่โรงเรียนได้พัฒนาได้ก้าวหน้าเติบโตมาตลอดนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มีส่วนช่วยโรงเรียนของเราซึ่งเราเป็นศิษย์เก่า ถามว่าศิษย์เก่ารุ่นอะไรนะครับก็ของผมเป็นรุ่นสิบห้า ถ้าเทียบปีการศึกษาก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ก็ยินดีครับที่ Walk Rally เดินหน้ามาตลอดนะครับ แม้จะเจอโควิดไปปีสองปีเราก็ยังกลับมา เดินหน้ามันต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ย้อนกลับมาหาเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ปกครองก่อน ขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกๆสปอนเซอร์ที่ให้กิจกรรมนี้ดำเนินการไปได้ แล้วก็ผู้สนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ และที่สำคัญก็คือขอบคุณเด็กๆ วงดุริยางค์วันนี้พ่อเมื่อกี้ถาม แล้วว่าเขาบอกว่าเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็ยินดีที่ช่วยกิจกรรมของโรงเรียน จากคณะกรรมการผู้บริกรรมการบริหารโรงเรียน จากสมาคมครูและผู้ปกครอง และคณะครูทุกท่าน นะครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ที่ดำเนินการจัดงานทาง สมาคมศิษย์เก่า ฝ่ายสำนักบริหารฝ่ายวิชาการ ฝ่ายส่งเสริม ฝ่ายบริการ แล้วก็ฝ่ายอภิบาลที่ช่วยกันดูแลงานวันนี้ของเรา ขอขอบคุณมากๆครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม Darasamutr Family Walk Rally ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษานี้
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
แล้วมารอติดตามกันนะคะว่ากิจกรรมหน้าของเราจะเป็นอะไร เพราะว่าโรงเรียนดาราสมุทรส่งเสริมความดีหมุนรอบทุกกิจกรรม
หมุนรอบกิจกรรม สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ